สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับพี่น้องกำลังอยู่กับรายการเรื่องเล่าเว้าสู่ฟัง นะครับพี่น้องครับสำหรับเรื่องเล่าเว้าสู่ฟังมื้อนี้บ่แม่นเรื่องปิดเป็นตาย้านบ่แม่นเรื่องที่น่ากลัวเด้อเป็นเรื่องที่มีคนสอบถามครูหนุ่ยเข้ามา ว่าครูหนุ่ยสามารถอธิบายให้ได้บ่เรื่องนี้นะ กับเรื่องนี้กับบุคคลประเภทนี้จังซี่จังซี่นะมันคือหยัง เรื่องใดวะติ ร่างทรง กับคนมีองค์ แตกต่างกันจังใด อ่ามีพี่น้องถามมา ว่าร่างทรงกับคนมีองค์แตกต่างกันอย่างไร ถ้าในความคิดของครูหนุ่ย ใน อ่า ความรู้ที่อันน้อยนิดที่ครูหนุ่ยได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นอธิบายมาแล้วมื้อนี้ครูหนุ่ยก็สิมาอธิบายต่อให้พี่น้องป้องปายได้ฟังกันเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นอีกแนวทางหนึ่งเป็นอีกความรู้หนึ่งไว้ให้พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนเนาะครับเนาะอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยครับ สำหรับ อ่าร่างทรง กับคนมีองค์ แตกต่างกันจังใด เริ่มจาก คนมีองค์ก่อน คนมีองค์พี่น้อง คนมีองค์ก็คือ คนที่มี เทพบุตรเทพดา ผีสางนางไม้ หรืออาจสิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮามองบ่เห็น มาปกปักรักษาดูแลรักษา เบิ่งแยง คอยถ้าบอกเหตุเพศภัยอยู่ใกล้ๆ ถ้าอีสานบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าร่างสังหรณ์ ผู้ทรงร่างสังหรณ์ผู้บอกร่างสังหรณ์เฮา อันนี้เขาเอิ้นว่าคนมีองค์พี่น้อง เออ อาจสิแตกต่างกับศาสตร์อื่นกับคนอื่นเว้ามาบ่รู้แต่ครูหนุ่ย ให้คำว่าคนมีองค์ว่าแบบนี้ครูบาอาจารย์ครูหนุ่ยสอนมาแบบนี้ ผู้มีองค์ เออ คือผู้ที่บ่ได้บ่บ่ได้แม่นว่า อ่ามีแนวเข้ามาสิงในร่างในกายบ่แม่น ผู้มีองค์ก็คือผู้ที่สามารถแบบ อ่ารับรู้ได้ด้วยกลิ่นจังซี้ กินผีกินสางจังซี้รับรู้ได้ด้วยสัมผัสรับรู้ได้ด้วยสายตา รับรู้ได้ด้วยอ่าการรับการฝันอหย่างต่างๆจังซี้การรับรู้แบบรับรู้ด้วยการตาสะเม็นจังซี้ตายิบยับยับจังซี้เพิ่นมาบอกมาเตือนหรือหูแว่วหูเพิ่นมาซีมในหูจังซี้เทพบุตรเทวดามาบอก อย่างเช่นว่าสิเกิดอุบัติเหตุนี่ ก็จะมีลางสังหรณ์ในจิตในใจโอ้อันนั้นอันนี้ขึ้นมามันสิมีเองดอกผู้มีองค์นะมันสิมีผู้มาบอกมากล่าวหรือมาเข้าฝันเลยว่าโอ้อันนั้นอันนี้มาบ่ดีเด้อบ่ไปบ่นั่นเพิ่นก็สิมา เข้าฟอกเข้าฝันอิหยังไปจังซี่อันนั้นคือประเภทของคนมีองค์ครับนี่ได้ ร่างทรงเด ร่างทรงก็คือ บ่มีองค์ก็ได้บัด ร่างทรงนี่คือผู้ที่เอาร่างกายเจ้าของนี่ มอบให้แก่เทพบุตรเทพดาเจ้าทั้งหลายหรือผีสางนางไม้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มองบ่เห็น คือมอบร่างให้เพิ่น มอบร่างให้เขา เออ ให้เขามาเทียมให้เขาเขามาอยู่ถ้าทางบ้านเฮาทางทางบ้านครูหนุ่ยเนาะทางอีสานนี่ก็สิ อ่าประเภทว่าผีหมอหมอเหยาจังสิ หมอเหยาจังสิ อืมแบบตั้งคิดพิธีตั้งค่ายแล้วก็มีแค้นมีเป่าขึ้นอัญเชิญเพิ่นมาลงมาในร่างกาย พอลงมาแล้วก็เสพสลองฟ้อนงานรักษาผู้ปอกผู้ป่วยเอียงจังสิหรือทำนายทายทักว่าการเจ็บการเป็นนี่สิเศร้าบ่ฝนฟ้าอากาศปีนี้สิดีบ่ อันนั้นคือหมอทรงร่างทรง ขันบ้านคุณนี่ก็เรียกว่าผีหมอหมอเหยา จังเสียอันนี้คือประเภทร่างทรงคือมอบร่างให้กับเทพบุตรเทพดาเจ้าทั้งหลายมอบร่างให้ผีสางนางไม้มอบร่างให้แก่อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮามองบ่เห็น นี่คือข้อแตกต่างกัน เออคนมีองค์นี่บ่จำเป็นต้องผีเขามาทำมาเทียมบ่จำเป็นต้องเทวดาลงมาไผมาโผด ลงมาเข้าในร่างในสิง เออแค่นั่งอยู่จังซี่เพิ่นอาจสิมาอยู่ข้างๆเฮาเพิ่นอาจสิมาซีมในหูเฮาเพิ่นอาจสิมาบอกเฮา นั่นคือคนมีองค์ แต่ถ้าร่างทรงก็คือต้องอัญเชิญเพิ่นลงมาประทับในร่างเลย นะครับ ถามว่าร่างนั่นต้องบริสุทธิ์ผุดพองบ่ร่างนั่นจะต้องมีศีลมีหยังมีครบบ่อันนี้มันก็แล้วแต่ความเชื่อความศาสตร์ไผมัน ถ้าว่าคนมีศีลมีหยังครบปัด ผีลงร่างทรงองค์ประทับผัดกินเหล้าอยู่บึมบึม กินเบียร์อยู่ว่าสันยกอยู่บึมบึมอยู่ว่าสัน <laughs> อันนั้นเฮาก็ว่าบ่ได้นะครับมันก็แล้วแต่เออเพราะว่า เทพดาเจ้าทั้งหลายก็บ่แม่นว่าสิ เอ่ออันนั่นเนาะ บ่แม่นว่าปอดอ้อยซ้อยจังซี่นะก็มีทั้งผีมีทั้งนั่นทั้งนี่เนาะแล้วแต่ความเชื่อศาสตร์แห่งผีศาสตร์แห่งเทพศาสตร์แห่งพรหมศาสตร์แห่งโอ้ยมันก็หลายของไผของมันคุณหนุ่ยบ่ละลาบละลวงบ่ละลวงหลักกายหลักกาบ่ได้จำกัดจะแม่นว่าต้องมีศีลกินในถ้ำบ่บ่บ่เว้าไปแบบนั้น เนาะบ่เว้าไปแบบนั้นให้สว่าซะว่า อ่ะสิ่งที่มองบ่เห็นเทพบุตรเทพดาเจ้าเพิ่นมักร่างใดเพิ่นก็สิมาอยู่นำร่างนั่นล่ะเนาะคันผู้ใดบ่อยากรับก็บ่ต้องรับใดเอออันนี้ก็คือคนมีองค์และร่างทรงคือแตกต่างกันจังซี่ในความคิดของครูหนุ่ยในที่ครูหนุ่ยได้เรียนมาสิประมาณนี้ครูหนุ่ยได้ศึกษามาจากพระอาจารย์จากผู้หลักผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายกสิว่าประมาณนี้เนาะครับเนาะถ้าผู้ใดมีข้อแตกต่างคิดแตกต่างแหวกออกไปจากครูหนุ่ยกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปในเด้อครับเด้อให้แบบเพื่อเป็นวิทยาทานต่อๆกันไปครับเนาะเฮาก็บ่รู้จักจริงดอกว่ามีเทพดาเจ้าอีหลีบ่เออมีอยู่บ่ผีก็ได้เออเฮาก็บ่ได้ว่าบ่ได้รู้ว่ามีจริงหรือบ่มีจริงแต่เราก็ไม่ลบหลู่ในความเชื่อนะครับเพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไผมันทุกเราต้องมีความเชื่อหั่นล่ะคันบ่มีความเชื่อมันก็ไปหน้ามาหลังยากอยู่ดอกเฮาต้องมีความเชื่อแต่ละมื้อนี่เชื่อว่ามื้อนี้ต้องมื้อนี้เฮาต้องได้นั่นมื้อนั้นเฮาต้องได้นี่เชื่อว่าเชื่อว่าอนาคตเฮาต้องดีขึ้นเลยมันต้องมีความเชื่อฉะนั้นเป็นความเชื่อนะครับครูหนุ่ยก็สิบ่ได้ไปลบหลู่ดูหมิ่นความเชื่อไผมันผู้ใดมีอิหยังที่แหวกออกไปจากที่ครูหนุ่ยได้เว้ามาอธิบายมาก็คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นวิทยาทานต่อๆกันไปครับผมสำหรับเรื่องเล่าเว้าสู่ฟังใน อี พี นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใน อี พี ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ถ้าพี่น้องมักกะแชร์ให้พร้อมเด้อครับเด้อขอบคุณและสวัสดีครับผม